พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Duet Night Abyss เกมนี้เป็นเกมแนวแอคชั่นผจญภัยกราฟิกสไตล์อนิเมะที่ดูดีเลยทีเดียวเชียวครับ ที่ผมชอบที่สุดในเกมนี้เลยคือการต่อสู้ที่ค่อนข้างลื่นไหลท่านผู้ชมสามารถใช้ได้ทั้งอาวุธระยะประชิดและระยะไกลนะครับซึ่งมันมีหลากหลายชนิดเอามากๆครับส่วนตัวละครของเกมนี้ก็ได้มาจากการเปิดกาชาปองแล้วก็เล่นตามเนื้อเรื่องเป็นหลักนะครับและเรายังสามารถเรียกตัวละครที่เราไม่ได้ใช้มาอีกสองตัวสนับสนุนการเล่นของเราได้ด้วยสิ่งที่ผมชอบอีกอย่างเลยคือการเคลื่อนที่ที่ค่อนข้างรวดเร็วครับใช้วิธีการสไลด์แล้วก็กระโดดสองจังหวะหรือว่าจะ dash กลางอากาศอะไรเงี้ยก็ได้นะครับหรือว่าเรายิงปืนกลางอากาศก็ได้นะตัวละครเราจะลอยอยู่บนอากาศแป๊บหนึ่งเลยครับและแผนที่ของเกมนี้นะโคตรใหญ่เลยครับท่านผู้ชมสามารถสำรวจได้เลยแบบเพลินๆจนลืมเวลาไม่ว่าจะเป็นมินิเกมต่างๆจับสัตว์เลี้ยงมาช่วยหรือพวกตกปลาอะไรแบบนี้ก็มีนะใครที่สนใจแล้วก็ตอนนี้ลงทะเบียนล่วงหน้าได้แล้วนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปและอย่าลืมไปดูกันแล้วกันนะครับ สำหรับวิธีการเล่นเกมนี้ก็ง่ายๆครับท่านผู้ชมดูตามจุด quest ได้เลยครับเห็นไหมนั่นน่ะนั่นน่ะเออก็เดินไปบริเวณนั้นได้เลยครับส่วนการต่อสู้ผมก็ได้เกริ่นไปแล้วใช่ป่ะมีทั้งการโจมตีระยะใกล้นะครับแล้วก็มีทั้งโจมตีจากระยะไกลเนาะกระโดดโจมตีก็ได้นะครับชาร์จตีก็ได้ครับ skill ก็ได้ และมีสองท่าด้วยคือ skill กดใช้แล้วก็มี skill ultimate ด้วยอันนี้ก็แล้วแต่ตัวละครกันไปนะครับว่าท่านั้นจะเป็นยังไงครับอย่างตัวที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นช็อตไฟฟ้าตัวละครที่อยู่ใกล้ๆนั่นเองครับไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คือการเรียกตัวละครอื่นที่เรามีมาช่วยใช่ไหมครับอ่าเราสามารถเรียกมาได้สูงสุดสองคนรวมตัวละครเราด้วยก็กลายเป็นสามคนสำหรับวิธีการตั้งค่าครับท่านผู้ชมจะต้องเล่นไปสักพักหนึ่งก่อนจนกว่าจะมี tactical bag โผล่ขึ้นมาครับตัวละครที่เรามีอ่ะเขาจะอยู่ด้านซ้ายล่างแบบนี้เลยนะครับและถ้าเกิดเราอยากจะเอามาติดตั้งในสล็อตเหล่านี้เนี่ยเราก็ต้องติดตั้งไอเทมในตัวละครของเขาก่อนก็คือคลิกเข้าไปแล้วกดโหลดเอานะครับแล้วก็เลือกได้เลยเลือกแค่อันใดอันหนึ่งก็พอนะครับไม่จำเป็นต้องเลือกทั้งสองอย่างนะหลังจากนั้นเราก็สามารถลากมาใส่ใน shortcut ได้เลยแบบนี้ครับเพียงเท่านี้เราก็จะสามารถเรียกตัวละครอื่นมาช่วยได้แล้วส่วนวิธีการเรียกนะครับสำหรับเวอร์ชัน พี ซี กดตัว T ค้างไว้ครับแล้วเราก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาใครมาช่วยเนาะยกเว้นตัวเองใช่ป่ะตัวเองไม่สามารถลงมาช่วยได้นะครับผมพอเราเรียกตัวละครมาช่วยเขาก็จะช่วยสู้จริงๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ปั้นพวกเขามาเลยเขาอาจจะไม่ค่อยเก่งหรือว่าช่วยอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ สำหรับการสำรวจนะครับถ้าจะเอาแบบสำรวจไวๆหน่อยนะให้ท่านผู้ชมกด Control แล้วก็ Space Bar ครับมันจะเป็นการสไลด์แล้วก็กระโดดครับผมซึ่งกระโดดเรากระโดดได้สองจังหวะนะรวมไปถึงการ dash กลางอากาศก็ได้สองจังหวะเช่นเดียวกันนะครับจะทำให้เราสามารถสำรวจได้อย่างรวดเร็วเลยครับ ส่วนการปีนป่ายของเกมนี้ครับไม่มีระบบพลังงานครับตราบใดที่เอ่อมันเป็นพื้นที่ที่สามารถปีนได้เราก็จะปีนได้เลยทันทีเลยครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครเล่นมาถึงเมืองแล้วเนี่ยแนะนำว่าให้ปีนขึ้นไปที่สูงๆเลยครับเพราะว่าเขามีพวกสมบัติแล้วก็กล่องซ่อนอยู่เพียบเลยครับจะเรียกว่าซ่อนก็ไม่ได้วางกันอยู่ตรงๆเลย และในเมืองเนี่ยจะมีร่มของร้านค้าอยู่ใช่ไหมครับเราเหยียบได้นะมันจะมีเงินให้เราเก็บด้วยเห็นไหมเออนั่นแหละโดดไปเก็บเก็บให้หมดเลยนะครับมีกี่ร่มก็โดดให้หมดครับเอาให้หมดส่วนการร่อนของเกมนี้นะครับให้เรายิงปืนค้างไว้ครับตัวละครเราก็จะสามารถร่อนได้แล้วนะครับเป็นไงเออเรียกได้ว่าเกือบบินได้เลยดีกว่าดูดิเห็นไหมตอนแรกนึกว่าจะมาไม่ถึงเพราะว่ามันอยู่ไกลมากที่ไหนได้มาถึงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครมีตัวละครเดียวกับผมนะครับสบายเลยเพราะว่าน้องคนนี้เขาสามารถโหนสลิงได้เห็นป่ะโหนกลางอากาศได้เลยนะครับทำให้เราสามารถเคลื่อนที่บนอากาศได้อย่างไกลแบบไกลมากเนี่ยของที่เราอยากได้เป็นไงเออมันดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะมาเก็บอะแต่เราก็สามารถมาเก็บได้เป็นไงครับโอ้อย่างโหดจริงๆเกมนี้ โอเคทีนี้มาดูเรื่องของการเดิน quest กันบ้างดีกว่าในการพูดคุยกับ เอ็น พี ซี อ่ะมันจะมีหลายครั้งมากเลยครับที่เราต้องตอบคำถามตอบเสร็จปั๊บจะได้รับ status โบนัสมานะครับซึ่งมันจะไปส่งผลต่อบาง quest ในอนาคตครับเช่น quest อย่างนี้เลยครับเขาจะบอกเลยว่าความยากเท่าไหร่อัตราสำเร็จเท่าไหร่อ่ะลองดูครับเขาจะให้เราทอยเต๋าครับแล้วก็ถ้าเกิดเรามี status ด้านนั้นๆเยอะนะครับมันก็จะไปบวกเต๋าและเราก็ต้องเอาคะแนนชนะตรง difficult ให้ได้อ่ะเดี๋ยวลองดู เท่าไหร่ โอ้โหชนะแบบล้นหลอดเลยทีเดียวเชียวครับอันนี้มันเป็นการทอยเต๋านะขึ้นอยู่กับดวงด้วย ส่วนการต่อสู้กับเหล่าบอสก็เรียกได้ว่าน่าสนใจครับเพราะว่าแต่ละตัวอาจจะมี mechanic ไม่เหมือนกันนะครับอย่างที่ผมเคยสู้เลยก็คือจะเป็นบอสหมาหรือแมงมุมก็ไม่รู้แหละเขาจะมีเลือดอยู่บริเวณขาครับพอเรายิงแตกส่วนหนึ่งบอสก็จะล้มเปิดโอกาสให้เราสามารถทำ damage ได้รัวๆเลยครับทีนี้พอเรายิงแตกหมดครบทุกส่วนเราสามารถเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วก็กดกระซวกได้ด้วยนะครับอันนี้คือเรียกได้ว่าสะใจเอามากๆเลยครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศการเล่นใน Open World สักเล็กน้อยกันละกันนะครับผมอันนี้ก็เขาให้มาทำ quest ครับแต่ว่าผมเจอของก่อนนี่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 อันนี้ผมเจอเยอะมากเลยเก็บไว้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเจอทุกที่เลยครับผมเก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยวเอาไว้ใช้ต่อได้ในอนาคตนะครับ อันนี้เป็นสัตว์ป่าเนาะไม่ค่อยอยากจะทำอะไรมันอ้าวเจอกล่องครับผม ถ้าเกิดกล่องมีเถาวัลย์มีน้ำแข็งก็คือเอาดาบฟาดเอาหอกฟาดได้เลยนะ ไม่จำเป็นต้องใช้ธาตุไฟหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับเอาเจอแร่ แป๊บนึงเล็งไม่โดนโอเคโดนแล้วครับผมอุ๊ยอะไรเนี่ย magnetic drone อันนี้ต้องระวังครับมันระเบิด โอ้ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว แหมมีกับดักซ่อนอยู่แบบนี้ด้วยครับ ไม่รู้จะไปไหนก่อนเลยอะ map กว้างและสวยด้วยไปตาม quest ก่อนแล้วกันครับพอดี quest หลักตอนนี้ยังไปไม่ได้ไป quest รองก่อน นี่ไง quest เขามาตรงนี้ อ้าวทำอะไรกันอยู่ตรงนี้ล่ะแอบด้อมๆมองๆอะไร อ้าวไอ้พวกนี้นี่มันแอบมาจับสัตว์เว้ยไม่ได้ละเราต้องจัดการ โอ้โหแป๊บนึง ศัตรูอย่างเยอะแล้วไงนี่ครับ ulti ด้วยเลยปะล่ะมาดิ ulti ด้วยเลยครับผมเป็นไงครับ ulti นี่คือให้ไฟฟ้าติดตลอดเวลาโอ้โหสะใจมากนะนะ ใกล้ๆแล้วไงเออเรียบร้อยครับผม เป็นไงบินไปนู่นเลย <laughs> นี่แหละจุดจบของแก๊งล็อกเก็ตเอ้ยจุดจบของพวกที่มาลักขโมยสัตว์หลังจากในเหตุการณ์ในครั้งนี้เราก็จะได้รับพวกมันมาเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับซึ่งมันสามารถช่วยต่อสู้ได้ด้วยนะครับมีทั้ง Active Skill แล้วก็ Passive Skill เลยและหลังจากนี้ครับถ้าเกิดเราเจอสัตว์ตัวเล็กๆที่มีออร่าแบบนี้นะครับเราจะสามารถจับมันได้เลยนะครับเดินเข้าไปใกล้ๆกดตัว F เห็นไหมแล้วก็มีให้เราเลือกด้วยว่าจะเอาอาหารให้มันแบบไหนนะครับคือพยายามกดให้มันลงตรงกลางให้ได้อ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกัน โอเคตรงกลางครับผมแล้วก็มานั่งลุ้นกันอีกทีนึงนะครับว่าจะติดหรือไม่ติดโอเคร้อยเปอร์เซ็นต์ติดเรียบร้อยคราวนี้เราก็จะมีสองตัวแล้วนะครับผมดูน้องตัวนี้หน่อยสิบวกความสามารถอะไรโอ้ธาตุลมเหรอน่าเสียดายจังตัวที่ผมใช้เป็นธาตุสายฟ้าเฮ้ยแต่ว่าอันนี้มันฮิวได้นะเอาน้องมาใช้หน่อยดีกว่ากด deploy ได้เลยครับเวลาจะใช้ก็กดปุ่ม Z แค่นี้เองครับผมเป็นไงมีคนฮิวแล้ว ดูนั่นสิผมเจออีกแล้ว อีกตัวหนึ่งนี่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 โอ้โหตัวนี้รูปทรงแปลกประหลาดมากลองจับดูเลยอุ้ยไอ้นี่น่าจะจับง่ายมั้งเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู ได้ไหมเอ่ยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์อุ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมจับอย่างง่าย แต่ว่าตัวที่ผมจับมาเมื่อกี้เนี่ยมันเป็น Magnetic Drone ครับผมคือเรียกออกมาไม่ได้แต่ว่าเอาไปอัปเกรดน้องๆได้ครับกลับไปที่เมนูน้องๆก่อนนะแล้วก็บางตัวละครนะครับมันจะมีช่องเห็นไหมเนี่ยๆตัวนี้มีช่องเรากดตัวบวกเข้าไปแล้วกด merge ได้เลยนะครับแล้วเราก็กดตัวบวกอีกทีเนาะแล้วก็เอาตัวนี้นี่แหละมาใส่นะครับซึ่งตัวนี้จะมีการเพิ่มความสามารถให้กับน้องนั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวเราลองปลดเลยกันแล้วกันครับปลดก็คือตรงนี้เนาะ unlock potential ครับ โอเคคราวนี้ก็จะได้รับความสามารถมาแล้วน้องตัวเมื่อกี้ก็จะหายไปเลยนะครับพอเราปลดความสามารถแล้วเนี่ยอีกปุ่มหนึ่งจะเด้งขึ้นมาคือการ rank up นะครับหรือว่าการเพิ่มความสามารถให้กับความสามารถเดิมของเรานั่นเองครับส่วนน้องๆเหล่านี้สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับก็คือใช้ไอเทมหน้าตาประมาณแบบนี้หรือใช้ตัวอื่นที่เราคิดว่าเราไม่ใช้แล้วเป็นวัตถุดิบก็ได้เช่นเดียวกันครับ พอผ่านไปสักพักหนึ่งปรากฏว่าโอ้โหผมจับ monster มาเยอะมากเลยนะเนี่ยดูดิมีเป็นสิบเลยและโชคดีได้ตัว rare มาตัวหนึ่งเป็นตัว heal ด้วยครับตัวนี้สามารถ heal ได้แล้ว heal ให้กับเพื่อนๆในทีมด้วยนะโอ้อันนี้คือแบบดีมากจริงๆครับส่วน passive ก็เพิ่ม status ให้เราสามอย่างเลยส่วนอีกตัวหนึ่งผมได้มาจาก quest ครับอันนี้คือบังคับได้เลยเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้นะครับซึ่งตัวนี้เขาบอกว่ามันจะช่วยโจมตีได้ค่อนข้างแรงเลยครับและก็สามารถที่จะ detect หากล่องที่อยู่บริเวณใกล้เคียงให้เราได้ด้วยครับเดี๋ยวผมลองกดใช้ดูเลยกันละกันนะครับดูซิเป็นยังไงบ้างโอ้โห ดีมากเลยมีบอกเลยว่ากล่องอยู่ตรงนี้นะแล้วก็มีสัตว์ให้จับอยู่แถวนี้อีกด้วยเป็นไงโคตรดีอ่ะถ้าเกิดใครยังไม่มีแล้วก็รีบเล่นเนื้อเรื่องจดปลดล็อกมาให้ได้เลยครับ ทีนี้เรามาดูกาชาปองกันบ้างดีกว่านะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นตู้แรกเนี่ยจะเป็นตู้ที่เราเลือกตัวละครห้าดาวได้นะครับแล้วเปิดแค่ห้าสิบใบก็จะได้เลยนะครับเราสามารถเข้าไปดูรายละเอียดล่วงหน้าได้นะครับว่าเราชอบคนไหนนะครับให้กดที่แว่นขยายนะครับผมส่วนตัวผมก็ชอบคนเมื่อกี้แหละแล้วก็อีกคนหนึ่งที่เล็งไว้คือคนนี้ครับผมที่มีบทในเนื้อเรื่องช่วงแรกครับงานดีสุดๆส่วนคนนี้ผมเคยใช้แล้วใน closed beta แรกนะครับผมก็เท่ดีเหมือนกันครับคนนี้ตัดสินใจแล้วว่าเอาคนนี้นี่แหละนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนใจก็ได้นะกดตัวเนี้ยตัวเนี้ยนะก็เลือกใหม่ได้เลยนะครับว่าจะเอาใคร มาลองดูเลยกันแล้วกันนะครับสิบใบแรกของเราจะเป็นใครโอ้โหแสงสีม่วงครับผมอ่ะอันนี้ข้ามเลยก็แล้วกันนะครับคือถ้าเป็นตัวละครตัวใหม่จะข้ามไม่ได้แบบนี้นี่แหละครับได้มาแล้วนะครับหนึ่งคนน้องริทึมที่เหลือก็จะเป็นอาวุธหมดเลยนะครับอ่ะไม่เป็นไรเปิดต่อครับผมโอ้โหเสียดายนาฬิกาทรายหมดไม่เป็นไรผมใช้เพชรเปิดไปเลยก็แล้วกันครับลองดูซิว่ารอบนี้สีทองเปล่าสีทองเปล่า
ヘリア帝国第六軍団所属アイス陸上警備部隊准
สีม่วงเหมือนเดิมโอ้อ่านว่าอะไรเนี่ยทาเบเทเหรอไม่รู้อ่านว่าอะไรเหมือนกันครับน้องคนนี้โหดดูดันใช้ได้ อุ้ยได้พี่หล่อมาอีกคนนึงครับคุณอัลไซเดอร์ โอเครอบนี้ได้ตัวละครสองคนนะครับผมต่อเลยกันละกันครับดูซิรอบนี้สีอะไร สีสีม่วงครับผมรอบนี้ไม่ได้ตัวละครเลยนะครับได้เป็นปืนอย่างเดียวเนาะอ่าเปิดต่อเปิดต่อ รอบนี้ยังไงครับสีทองไหมสีทองไหมสีทองไหมโอ้โหยังคงสีม่วงอยู่นะฮะอ่าไม่เป็นไรครับเพราะว่ารอบหน้าเนี่ยเราได้สีทองแน่นอนเนาะส่วนรอบนี้ก็ไม่ได้ตัวละครนะครับได้แต่อาวุธสีม่วงและแล้วก็ได้เวลาอันสมควรแล้วครับสีทองแน่นอนบอกเลยเป็นไง โอ้ห้าดาวมาครับก็ต้องตรงกับที่เราเลือกแน่นอนอยู่แล้วนะครับโอ้โหน่ารัก
お前の知りたいことはお見通しよ。でも今の実力じゃ。
สุดยอดไปนะครับลูกพี่ และยังได้อาวุธสีม่วงมาอีกสองอันครับก็ถือว่าโอเคใช้ได้ ส่วนตู้ถัดมาเนี่ยจะเป็นตู้ของตัวละครน้องไซชีนะครับไม่รู้อ่านชื่อถูกเปล่านะแล้วมันมีสองตู้ย่อยนะดูดีๆนะแบนเนอร์จะเหมือนกันเป๊ะเลยครับถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากได้น้องคนนี้แน่ๆเปิดอันนี้นะครับอันนี้คือเปิดเก้าสิบใบเราจะได้น้องคนนี้แบบแน่นอนเลยครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับไม่มีคนอื่นมาเฉลี่ยครับผมแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมเลือกตู้ย่อยอีกตู้หนึ่งนะครับเขาก็จะมีโอกาสออกมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนคนอื่นๆก็จะมีโอกาสออกมาอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเนาะส่วนตู้ต่อมาจะเป็นตู้อาวุธของน้องคนเมื่อกี้ครับและเราเปิดแปดสิบใบจะได้รับอาวุธชิ้นนี้แน่นอนไม่มีหลุดไปอันอื่นส่วนตู้สุดท้ายเป็นตู้รวมเลยครับผมก็คือมีโอกาสได้ห้าดาวไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรือว่าอุปกรณ์อยู่ที่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็การันตีที่เก้าสิบโรนะครับพอดีผมเปิดไปแล้วอันนึงมันก็เลยเหลือแปดสิบเก้าคราวนี้เรามาอัปเกรดตัวละครกันเลยก็แล้วกันนะครับผมดูด้านขวาล่างได้เลยนะครับจะมีคำสั่งอัปเกรดเนาะเราก็กดตัวนี้เลยก็ได้ครับให้เขาอัปเกรดไปยันจนตันเลเวลยี่สิบพอเลเวลยี่สิบแล้วเราต้องทำการปลด limiter ก่อนครับก็จะต้องไปฟาร์มหาไอเทมมาก่อนซึ่งเกมนี้เขามีบอกอยู่แล้วนะว่ามัน drop มาจากที่ไหนบ้างครับเช่นดันจง dungeon หรือว่าไปซื้อที่ร้านค้าแล้วก็อย่าลืมเอามาใช้ด้วยนะครับด้วยคำสั่ง deploy นะครับผมหลังจากนี้เวลาเราบังคับก็จะเป็นเจ๊คนนี้แล้วนะครับเป็นไงโอ้โหดูดีงามพระรามแปดสุดๆส่วนต่อมาด้านขวาล่างที่เป็นสีแดงๆนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นการติดตั้งคล้ายๆกับอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งใส่ให้กับตัวละครนั่นเองครับแต่ว่ามันจะมีค่า cost อยู่ด้วยใส่ได้ไม่เกินตามที่เห็นนะครับแล้วค่า cost ตรงไหนนี่ไงเห็นเลขสิบไหมเห็นเลขสองไหมนี่คือค่า cost นั่นเองนะครับส่วนที่เราใส่เนี่ยมันจะเป็นพวกบวก status ให้กับตัวละครอารมณ์ประมาณ rune นั่นแหละครับแล้วดูด้านซ้ายต่อไม่ได้ใส่ให้แค่ตัวละครได้อย่างเดียวนะใส่ให้กับอาวุธแล้วก็ปืนของเราได้ด้วย ส่วนต่อมาเป็นระบบ skill นะครับ ซึ่ง skill เนี่ยเราจะไปอัปเกรดได้หลังจากที่เราได้มีการเลื่อนขั้นตัวละครไปแล้วหนึ่งรอบนั่นเองครับ แต่ว่าอันนี้ผมยังเล่นไม่ถึงไง ก็ยังอัปเกรดไม่ได้ก็ไว้ก่อนกันละกันเนาะ ส่วนต่อมา intro นะครับ อันนี้ก็คือเวลาเราเปิดกาชาแล้วได้ตัวซ้ำนั่นเองครับ เอามาปลด limiter ให้ตัวละครเก่งขึ้นได้ ส่วนต่อมาเป็น cosmetic นะครับ อันนี้คือรองรับ costume ในอนาคตครับ แต่ว่าน้องคนนี้รู้สึกว่าจะไม่มีใช่ป่ะ มีอยู่แค่ชุดเดียวนะครับ อ่ะไม่เป็นไรครับ ทีนี้ดูด้านขวาต่อจะมีช่องช่องอยู่ใช่ไหมครับ เราแตะเข้าไปเพื่อที่จะติดตั้ง costume เพิ่มเติมได้อีกด้วย เป็นไง พอดีน้องคนนี้เขาเหมือนกับเป็นเผ่ามานะเขาจะมีเขาอยู่แล้วนะ ก็ลองหาอันที่มันน่ารักน่ารักใส่เข้าไปดูสิ อืม อันนี้ก็น่ารักใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วก็ดูด้านซ้ายต่อนะ ไม่ได้มีแค่บนหัวใช่ป่ะ บริเวณตาก็มีครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ ตรงผมบังอ่ะ เปลี่ยนข้างได้ไหมเนี่ย <laughs> อันนี้แบบตลกตลกก็มีเนาะ เออ แต่งได้เยอะดีอ่ะ โอ้ อันนี้คือแบบดูดูดันเลย มีหลากหลายมากเลยครับ ก็อย่างที่เห็นครับว่านี่คือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นเนาะของเกมเนี้ย คือมันมีพวก cosmetic อะไรพวกเนี้ยติดได้ด้วยนะครับ ในดูส่วนที่สามซิตรงไหนเอ่ย ตรงเอวเหรอ เป็นไง เอาน้ำเต้าไปด้วยเลยปะล่ะ หรือว่าพกหนังสือดี อืม ดูดีเลยนะเนี่ย หรือจะพกต้นหอมไปด้วยไหมล่ะ เออ อันนี้ก็คือแปลกดี และส่วนสุดท้ายครับจะเป็นบริเวณด้านหลังนะครับ มีการติดหางด้วย เป็นไง แล้วก็มีผ้าคลุมด้วย เออ อันนี้เท่ดีนะ แต่ว่าสีอาจจะไม่เข้ากับชุดของน้องเขาครับ อาจจะต้องเป็นอย่างอื่น เฮ้ย ปีก อันนี้ผมยังชอบเลย ถ้าในอนาคตมีปีกนางฟ้านี่จะชอบมาก ทีนี้ดูด้านบนต่อได้เลยนะครับ ยังมีแถบอื่นๆอีกเช่นอาวุธระยะประชิดนะครับ ช่วงแรกเราจะมีแค่สองอย่างคือเป็นดาบแล้วก็หอกนะครับ ผมใช้แล้วผมชอบทั้งคู่เลยครับ และเล่นมาอีกสักพักนึงมีมีดคู่ด้วยนะ อันนี้ใครที่ชอบฟันเร็วๆเอานี้เลย แล้วก็ใครที่อยากจะฟันแบบดุดันก็ใช้ดาบใหญ่ได้นะครับส่วนปืนก็จะอยู่แถบถัดไปนะครับ ที่ผมใช้ก็จะเป็นไรเฟิลเนาะแล้วก็เดี๋ยวมีลูกซองด้วยนะครับ แล้วก็จะมีปืนพกด้วยนะครับ แล้วก็จะมีปืนพกคู่ด้วยนะครับ เป็นไงอลังการงานสร้างสุดๆคำถามต่อมาคือแล้วตัวละครเราควรใส่อะไรใช่ไหมครับ เขามีบอกอยู่ที่ Weapon Mastery เห็นไหมครับ ก็จะมีแส้กับปืนพกนะครับ น่าเสียดายแส้ผมยังไม่มีครับ ก็อาจจะใส่อย่างอื่นไปก่อนนะครับ แต่ว่าปืนพกเรามีแล้วใช่ไหม ก็อาจจะติดตั้งปืนพกให้กับเขาไปก่อน แล้วอาวุธแต่ละชนิดเนี่ยอัปเกรดได้ด้วยเหมือนกันดูด้านขวาล่าง คือจะบอกว่ามันเหมือนกับตัวละครนั่นแหละครับ ก็คือเราอัปเกรดยันจนเลเวล ยี่สิบ ใช่ไหม มันก็จะต้องไปทำการ Ascension หรือว่าปลดล็อกก่อนถึงจะอัปเกรดขึ้นไปมากกว่านี้ได้ ทีนี้เรามาดูส่วนของ cosmetic กันบ้างดีกว่าครับ cosmetic จะมี สอง ส่วนครับ ก็คือที่อาวุธเลยนะครับ แล้วก็ดูด้านซ้ายล่างเนี่ยจะมีคำสั่ง coloring อยู่ มันก็คือการทาสีนั่นเองครับ สมมติว่าเราไม่ชอบสีเนี่ยเราก็เปลี่ยนได้ครับ มันก็จะมีให้เราเลือกเบอร์ด้วยครับว่าเปลี่ยนตรงไหนจะกลายเป็นสีอะไรอันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยครับ สามารถที่จะตกแต่งได้เลยและดูด้านซ้ายบนครับ มันจะมีอีกแท็บหนึ่งครับ อันเนี้ยเขาจะมีเหมือนกับเป็น preset สำเร็จรูปให้เลยอ่ะ ก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะ ดูดิ เป็นไง จะได้ไม่ต้องดีไซน์ไง ก็เลือก preset ไปเลย ทีนี้ดูด้านบนต่อครับ มันจะมีคำสั่ง dressing room อยู่ด้วยนะครับ ก็คือเอาไว้ใช้ในการตกแต่งอุปกรณ์ของเราเพิ่มเติมนั่นเองครับ นี่เป็นไง ห้อยอะไรอยู่ด้วยเนี่ย ก็ซิล่าใช่ไหม <laughs> สามารถตกแต่งอะไรพวกเนี้ยที่ตัวอาวุธของเราได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบกันละกันเนาะ ส่วนการอัปเกรดอื่นๆเนี่ยมันจะอยู่ที่คำสั่ง forge นะครับ อันนี้ก็คือการ craft ของนั่นเองครับ ก็น่าจะต้องเล่นอีกยาวไกลเลยครับ กว่าจะ craft ได้นะครับ แล้วดูด้านบนมันมีอย่างอื่นอยู่ด้วยนะ ไหนๆก็ได้ตัวละครมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปเข้าร่วมกิจกรรมประจำวันดีกว่าครับ ดูด้านขวาบนก็ได้ครับที่เป็นรูปดาบครับ หรือกดปุ่ม L ก็ได้นะครับ มันจะเป็น Combat ครับ ก็คือถ้าเกิดใครมาตันเนื้อเรื่องแล้วเนี่ย ลองมาทำ quest ในนี้ดูนะครับ แล้วดูด้านบนครับ มันจะมีทั้งแบบ memo ใช่ไหมอ่าเป็นภารกิจรายวันนะฮะ แล้วก็อันนี้ครับคอมมิชชั่นนี่แหละคือกิจกรรมประจำวันที่เราต้องมาทำนั่นเองครับสำหรับกิจกรรมแรกสุดที่เขาให้ทำเลยคือกิจกรรมนี้นะครับผมซึ่งสามารถชวนผู้เล่นอื่นมาได้ด้วยดูด้านซ้ายล่างเห็นไหมครับเออถ้าเกิดว่าระบบเพื่อนปลดล็อกแล้วก็ชวนเพื่อนเข้ามาได้เลยสี่คนสำหรับภารกิจนะครับก็คือเขาให้เราไปทำลายเจ้าหนี้แล้วก็รีบหนีออกมาให้ได้เร็วที่สุดนั่นเองครับแต่ว่าก่อนจะไปทำลายเจ้าหนี้เนี่ยเขาให้เราไปจัดการพวกบอสก่อนครับจะได้เล่นง่ายขึ้นจากการที่ผมลองเล่นมานะครับคือจริงๆพวกกีกีตามลายทางเนี่ยเราไม่ต้องสนใจก็ได้นะคือเรารีบไปตามจุดหรือว่าไปจัดการบอสให้ครบทั้งสามตัวเลยครับพอเราจัดการเสร็จเรียบร้อยแล้วก็วิ่งตาม quest อย่างเดียวเลยครับเขาก็จะให้เราไปเปิดแท่นเพื่อที่จะเรียก Final Flare ออกมาจังหวะนี้อาจจะใช้เวลาเล็กน้อยนะครับเพราะว่า Final Flare มันค่อนข้างถึกเลยอะผมตีมันอยู่เกือบนาทีได้ครับและในระหว่างนั้นน่ะก็จะมีพวก monster ออกมาด้วยครับก็แนะนำว่าไม่ต้องสนใจเช่นเดียวกันครับรีบทำลายเจ้าหนี้นะครับพอเราทำลายเสร็จแล้วก็รีบหนีนะครับผมซึ่งท่านผู้ชมสามารถดูด้านซ้ายได้เขาจะมีบอกว่าเราจะได้รับรางวัลเท่าไหร่ถ้าเกิดเรายิ่งเล่นจบไวมันก็ยิ่งดีนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมเราไม่ต้องสนใจพวกกีกีก็ได้ ส่วน dungeon อื่นๆท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะว่าท่านผู้ชมขาดทรัพยากรอะไรก็ค่อยลงกันละกันครับเพราะว่ามันเสียพลังงานด้วยนะถ้าเกิดเราเช็คดูดีๆตรงนี้คือพลังงานนะเราสามารถที่จะกดคูณสองได้ด้วยครับก็คือใช้พลังงานสองเท่าแล้วเราก็จะได้ลงใน dungeon รอบเดียวส่วนพลังงานทั้งหมดดูด้านขวาบนได้ครับมันเก็บไว้ได้สูงสุดสองร้อยสี่สิบแต้มนะครับส่วนใครที่พลังงานหมดแล้วแต่อยากเล่นต่อก็ไปสำรวจที่ Open World ต่อได้เลยนะครับสำรวจไปไปมาๆโคตรเพลินครับไปเจอมินิเกมครับผมอันนี้นะกดเริ่มได้เลยครับแล้วเราก็ต้องวิ่งหาสัญลักษณ์เขามีบอกอยู่นะว่าจะต้องวิ่งไปทางไหนนะครับผมเก็บให้ครบนะครับภายในเวลาที่กำหนด เหลือเวลาสิบวิเท่านั้นครับไม่รู้จะทันหรือเปล่าครับอุ้ยเจอแสงสีทอง มันคือสัตว์เลี้ยง นี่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 โอ้โหตัวนี้สีทองเลยอะแต่เราไม่มีของอะดิใช่ป่ะ ดูดิกี่เปอร์เซ็นต์อะโอ้เท่าเดิมเลยอ่ะโอ้เสียดายน่าจะมีอันนี้ไม่เป็นไรจับไปก่อนครับอุ้ยเป็นคำกดไม่โดนเศร้าเลยยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วไง โอ้เสียดายอ่ะไม่น่ารีบเลยกว่าจะเจอตัวสีทองคราวนี้มาเจออีก challenge หนึ่งครับสัญลักษณ์ไม่เหมือนเมื่อกี้นะครับอันนี้ก็คือให้เรายิงปืนนั่นเองครับผมอันนี้ไม่ยากเนาะแต่ว่าก่อนจะมาทำอันนี้เนี่ยเราไปเก็บกระสุนสำรองมาให้ครบก่อนนะครับไม่งั้นอาจจะหมดกลางคันได้เนาะ โอเคเรียบร้อยจ้า ส่วนมินิเกมอีกอันหนึ่งคือการตกปลานั่นเองครับ เราจะเห็นบ่อน้ำเป็นแบบนี้เลยคือสามารถตกปลาได้นะครับ ถ้าเกิดใครตกไม่ได้แสดงว่ายังไม่ได้ทำ quest มานะ เขาจะมี quest ให้ทำก่อนเป็น quest รองนะครับ นั่นแหละเล่นไปสักประมาณสักสามชั่วโมงก็น่าจะตกปลาได้เลยครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการตกปลากัน คือการตกปลาเนี่ยเราต้องทำการเลี้ยงเกจครับ นี่ไงติดแล้วนะครับ เราต้องกดไอ้ตัวเนี้ยค้างเอาไว้แล้วปล่อยค้างไว้แล้วปล่อยนะครับ ให้มันตรงกับปลาเห็นปลาใช่ไหมนั่นแหละเราต้องเลี้ยงเกจเนี่ยให้มันตรงกับปลาไปเรื่อยๆ จนกว่าเกจที่อยู่ด้านขวาสุดจะเต็มนะครับ ถ้าเกิดเต็มเมื่อไหร่แล้วก็เราก็จะได้รับปลานั่นเองนะครับ แล้วก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีว่าจะได้ปลาอะไร ในเวลาสำรวจอยู่ครับ อยู่ดีๆอาจจะได้ยินเสียง เอ็น พี ซี โผล่ขึ้นมาครับ ดูซ้ายดูขวาก่อนเลยว่ามันเป็นตัวสีม่วงๆแบบนี้หรือเปล่า ถ้าเป็นรีบจัดการเลยครับ เพราะว่าเจ้าเนี่ยเขาจะ drop เงินแล้วก็ของต่างๆให้กับเราเพียบเลยครับ แต่ก็ต้องระวังเขาหนีด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็รีบตามไปโจมตีเลยกันแล้วกันนะครับ เอาละก่อนจากลากันไปครับ เราไปดูการตั้งค่าของเกมนี้ดีกว่า เปิด option ขึ้นมาแล้วดูด้านซ้ายครับ จะมีคำสั่งรูปฟันเฟือง สิ่งแรกที่เจอเลยคือการตั้งค่าคีย์บอร์ดนั่นเองครับ อันนี้สำหรับคนที่เล่นใน พี ซี นะ ในมือถือไม่น่าจะมีตรงนี้เนาะ แล้วก็การตั้งค่า controller นั่นเองนะครับผม ส่วนต่อมาจะเป็นเรื่องของการปรับความเร็วในการหันหน้าจอต่างๆนั่นเองครับ แล้วก็จะมีอีกอันนึงคือ Aim Assist นะครับ ก็คือช่วยเล็งนะครับ ถ้าเกิดว่าเล่นใน พี ซี ใครไม่ถนัดปิดได้นะ อย่างผมไม่ถนัดก็จะปิดไว้นะครับ ส่วนต่อมาคือการตั้งค่ากราฟิกนะครับ อันนี้คือผมปรับสูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่ไหวเนี่ย มันมีเทคโนโลยี ดี แอล เอส เอส ช่วยดึง frame rate ดัน frame rate ให้เราได้อีกด้วยนะครับ ส่วน frame rate เกมนี้ปรับได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยทีเดียวเชียวนะครับ แต่ว่าอันนี้คือเวอร์ชัน พี ซี นะ ในมือถือไม่มั่นใจเหมือนกัน ส่วนภาษานะครับ ตอนนี้ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ ส่วนเรื่องของเสียงพากย์ก็จะมีญี่ปุ่นอังกฤษนะครับ มีจีนด้วย มีเกาหลีด้วยครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลย งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้กันละกันเนาะ ใครที่สนใจแล้วก็ตอนนี้ลงทะเบียนล่วงหน้าได้แล้วนะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปและอย่าลืมไปดูกันแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเกมเปิดจริงเมื่อไหร่ผมจะรีบคาบข่าวมาบอกทันทีครับ